มื้อนี้เดินทางมาสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุบลราชธานีนะครับ เป็นสหกรณ์ใหม่นะครับ ก็เป็นสถาบันการเงินสถาบันหนึ่งของความหวังของครูเฮานะครับ ที่จะฝากเงินหรือจะถอนเงินนะครับ ก็แวะมาที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนี่นะครับ อยู่บ่ไกลครับ อยู่แยกไปตะการนี่นะครับ อยู่ในเมืองนะครับ อยู่ในเมือง ผู้ใดที่จะกู้เงินหรือฝากเงินนะครับ จะต้องสมัครก่อนนะครับ สมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์เพิ่นก่อนนะครับ สหกรณ์แห่งนี้ก็ถือว่าเป็นสหกรณ์ที่ใหญ่ครับ กว้างขวางนะครับ กว้างขวาง สะดวกสบายขึ้นกว่าเก่าหลายนะครับ แล้วก็การเข้าการออกก็ง่ายครับ บ่คือสหกรณ์เก่าครับ เอาไปเบิ่ง ลองไปเบิ่งข้างในกันเด้อครับเด้อ ถือว่ารูปแบบนะครับ รูปแบบการบริการก็พัฒนาขึ้นหลายครับ พัฒนาขึ้นหลาย แล้วก็ทันสมัยขึ้นนะครับ ข้างในก็เย็นนะครับ มีห้องแอร์อย่างเรียบร้อยนะครับ เป็นตามาใช้บริการเพิ่นอยู่ครับ เป็นตามาใช้บริการเพิ่นอยู่นะครับ ผู้ใดที่ต้องการกู้เงินหรือฝากเงินนะครับ ที่นี่ครับ ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนะครับ ส่วนทางนอกก็เป็นหม่องจอดรถกว้างขวางนะครับ ใหญ่นะครับ ใหญ่ ถือว่าสะดวกสบายกว่าหม่องเก่าหลายนะครับ หม่องเก่าหลาย หอประชุมเพิ่นก็กว้างใหญ่นะครับ นี่คือหอประชุมนะครับ เมื่อเสร็จภารกิจแล้วนะครับ ก็บายบายครับ บายบาย สหกรณ์ออมทรัพย์ครูครับ